นี่คือต่อจาก อี พี ที่แล้ว อืม หาของไม่ได้นะ เจอ อันนี้คือ ที่ขุดเราจะหมด ที่ขุดจะหมด ต้องขุดอย่างระมัดระวังเลยแหละ ทำไมมัน ชื่อแบบนี้มัน ควรจะหายากไหมเอ้ย กล่อง กล่อง ไม่ค่อยอยากเปิดเลย ไอ้นี่ก็ต่อจาก อี พี ที่แล้ว แต่ไม่กล้าเปิดเลยอะ ก็ได้ ไปข้างบนก่อน เฮ้ยเฮ้ยเป็นนะเฮ้ยเป็นนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพชร ของอะไรเนี่ย เจอเพชรแล้ว หายากไหมนะ ถ้า ถ้าหายากก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะ ผมเจอ มันหายากไหมแบบนี้ต้องขุดแล้วหาเจอ แบบนี้ถือว่าหายากไหมอ่ะ มันหายากไหม ปรับแสงหน่อยเผื่อตาผมบอด ขุดกล่องไปด้วยว่าจะได้ ไปน้องไปด้วย พิษอีกแล้วเหรอ ไม่ได้พาทอสมาด้วยไง เพชรเยอะด้วย ทอสมาใช้ไม้แต่เราไม่ ไม้เรามีแต่นี้ เพชร มีเพชรหรือเปล่ามองไม่เห็น ไม่ใช่ เพชรหมดแล้ว เฮ้ยเจอเพชร เจอเพชรแบบนี้ก็ได้เหรอ ไม่น่าเชื่อแฮะ มองมือ มือโคตรโคตรเลย เจอเพชรแบบนี้ก็ได้เหรอ แต่มัน เพชรกี่เม็ดเจอสาม ไม่นะ แห่งความจริงมันคือแห่งความจริง มันหายากไหม ช่วยบอกหน่อย ผมเชื่อมันน่าจะหายากกว่าแกะ ตัวสีชมพูมั้ง แกะสีชมพู ผมแกะนี้มันน่าจะหายากกว่านะ ไม่เนี่ยอันนี้อาจจะหายากกว่าก็ได้ เพราะว่ามัน ทำไมเนี่ยทำไมมันโคตรดีเลย มีวา มีลาวาเยอะเลย ตัวนั้นก็มีลาวาเยอะไม่ใช่เหรอ อืม คงน่าจะไม่ได้ ตายนะ อ่ะ ใจคอเริ่มไม่ดี มันลาวาลาวา ไปหาร่างกลับกัน ไม่ใช่ดูนี้ เครื่อง เครื่อง เปิดไฟให้หมด มองไม่เห็นในพริบตา ทุกคนเป็นนะ นี่คือสิ่งที่ผมเจอ กล่องนะ ผมเพิ่งมาทางนี้เลยแต่ ทางมันโดย ปิดโดยลาวา ผมเพิ่งมาทางนี้เองดิลาวามันปิด ถึงผมก็ เห็นกล่องใบหนึ่งผมบอก เห็นนะ ผมไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหม มันคืออะไรอ่ะมันคือกระเบื้อง มันคือกระเบื้องหรือเปล่า มันคืออะไรอ่ะ อ๋อรู้แล้วมันคือไอ้นู่น ไอ้แหละมันคืออะไรอ่ะ เนเธอร์ มันคือมันช่วย มันช่วยช่วยบอกด้วยนะ แต่ผมโจไม่รู้มันทำอะไรได้ มันคืออะไรเนี่ยไอแผ่นเป็น สีดำๆนะครับ สิบเอ็ดก้อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสิบเอ็ดก้อนเลยเหรอ ถึงผมก็ต้องออกทางนี้ เดี๋ยวไม่รู้จะออก ออกทางไหนดีวะ เป็นนะครับ ทุกอย่างครับตอนนี้ ที่ผมจะทำแล้วเนี่ย ผมจะพังอยู่ จะทำอะไรที่ ผมจะให้เป็นตอนเช้าก่อน ลืมผ้าผ้าเลยนะเบ็ดก็จะหมดอีโอ แบบหนักจ้อยเอ้ย รอรอ รออยู่จัง เสียงนี่มัน เฮ้ยเสียงเฮ้ย ลาโดนตีเหรอ ลาลาลา เฮ้ย ได้ยินเสียงโคตรแปลก เนเธอร์นี่มันอะไรนะ ก่อนที่ผมจะทำเป็นอย่างสุดท้ายผมจะปรับ ผมนี่มันฉลาดจริงๆ ให้เรามาที่ setting นะครับ setting setting แล้วให้เรามาตรงนี้ เขียนนี่นี่ เย้ ยังไม่ถึงอีกเหรอ เจอจีเว้ย มาเฮ้ยมา ถึงแค่ไฟได้มันผมเนี่ย โอเค ที่สุดเราก็ได้นี่เธอ แบบฟรีๆแบบเพิ่มไปนรกไม่ไม่เสียหายอะไร รับชม อี พี ต่อไปนะครับ รับชม อี พี ต่อไป